สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า คาดกลางปีหน้าประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลแน่ จตุพรคาดกลางปีหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาล ไม่ช้าก็เร็วจตุพรพรหมพันธ์คาดกลางปีหน้า ถึงแม้ในสถานการณ์จัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่ต้นไม่มีพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในรายชื่อพรรคร่วม เนื่องจากในขณะที่จัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ติดอุปสรรคตรงที่ การบริหารจัดการภายในพรรคไม่สามารถหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ได้ทัน จึงตกขบวนร่วมรัฐบาล แต่ขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์มีหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อน ซึ่งคอการเมืองและคนในวงการการเมืองนั้นประเมินว่าพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน ไม่ช้าก็เร็วต้องเข้าร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน หนึ่งในนั้นคือนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว PPTV ถึงทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนว่าไม่ช้าก็เร็วพรรคประชาธิปัตย์ต้องตัดสินใจร่วมรัฐบาล ถ้าให้ตนประเมินกรอบเวลาที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือช่วงกลางปีหน้า เมื่อถามว่าปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้หัวหน้าพรรคอย่างนายเฉลิมชัยศรีอ่อนจะตระบัดสัตย์อีกครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยพูดว่าไม่ใช่พรรคอะไร นายจตุพรตอบกลับผู้สื่อข่าวของเราว่า ช่วงเวลานี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องการเข้าร่วมรัฐบาลมากที่สุดเพราะเป็นช่วงที่พรรคตกต่ำที่สุดหากมีอำนาจรัฐบาลอยู่ในมือการผลักดันนโยบายต่างๆที่จะสร้างผลงานให้กับพรรคจะง่ายขึ้น ถามต่ออีกว่าหลังจากนายเฉลิมชัยขึ้นเวทีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มีสมาชิกพรรคค่อยๆทยอยลาออกหลังจากนี้จะมีลาออกเพิ่มอีกไหม นายจตุพรระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์มีสสเก่าและสสใหม่ลาออกเป็นประจำทุกครั้งที่มีการแข่งขันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคปรากฏการณ์ดังกล่าวสำหรับตนจึงไม่ใช่เรื่องแปลก กรรมสนองประชาธิปัตย์ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี เจาะลึกเหตุการณ์แห่งความเสื่อมประชาธิปัตย์ พรรคเก่าแก่ 77 ปีหลงตัวว่าเป็นสถาบันการเมืองแต่ภายในนั้นแย่งชิงอำนาจกันยิ่งกว่าละครน้ำเน่ามาตลอด ไม่มีอุดมการณ์ที่แน่นอนในยุคอภิสิทธิ์ก็ทำลายภาคประชาชนได้เป็นรัฐบาลเพราะพันธมิตร ชุมนุมแต่กลับยัดข้อหาก่อการร้ายให้แม่ยกพ่อยกปล่อยข่าวทำลายยิ่งมาถึงยุคเฉลิมชัยยอมกลืนน้ำลายตัวเองหวังจะร่วมรัฐบาลอย่างเดียวเผยสกัดมาดามเดียเพราะรู้ว่าถูกเจ้าสัวส่งมายึดพรรคส่งสัญญาณบอกต่อไปนี้ให้มาดีลโดยตรง ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์ก เมื่อ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นนายสนธิลิ้มทองกูลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการได้กล่าวถึงสถานการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเกิดความแตกร้าวอย่างหนักและแสดงออกให้เห็นถึงการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ภายในพรรคประชาธิปัตย์มีการแบ่งเป็นสองขั้วแข่งแย่งชิงอำนาจชิงดีชิงเด่นกันเองมาอย่างยาวนาน ขั้วแรกเป็นคนรุ่นเก่าที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานนำโดยนายชวนหลีกภัยอายุ 85 ปี ซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในพรรคร่วมด้วย นายบัญญัติบรรทัดฐานนายนิพนธ์บุญญามณีนายสาธิตปิตุเตชะซึ่งดูแลพื้นที่ภาคกลางรวมถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีของพรรค ที่ลาออกจากสสเมื่อปี 2562 เพราะไม่เห็นด้วยที่พรรคจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ อีกขั้วหนึ่ง เป็นคนรุ่นหลังที่ไม่น่าจะเรียกว่าคนรุ่นใหม่เพราะอายุก็ไม่น้อยนำโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตเลขาธิการพรรคและรัฐมนตรีว่าการเกษตรนายนราพัฒน์แก้วทองคุมพื้นที่ภาคเหนือและนายเดชอิศขาวทองเจ้าของพื้นที่สงขลาโดยมีสมาชิกจากสสจังหวัดภาคใต้เช่นนายชัยชนะเดชเดโชนายพิทักษ์เดชเดชเดโชจากนครศรีธรรมราชนายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองนายสมยศพรายด้วง พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่จากสงขลาและนางสุพัชรี ธรรมเพชรจากพัทลุง หลังจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 พรรคประชาธิปัตย์ได้สสเพียง 25 ที่นั่งประกอบด้วยแบบแบ่งเขต 22 ที่นั่งและแบบบัญชีรายชื่อ 3 ที่นั่ง ทำให้วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้ง มีผลทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง 32 คนต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งหมด ส่วนนายเฉลิมชัยอดีตเลขาธิการพรรคนั้น ยิ่งแล้วไปใหญ่เพราะเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ปี 65 ก่อนการเลือกตั้งว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงต่ำกว่า 52 เสียงจะเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิต นายเฉลิมชัยเคยพูดไว้เมื่อ 14 สิงหาคม 65 ว่าผม ไม่บอกว่าจะได้กี่เขตแต่วันที่พรรคมีวิกฤตผม ประกาศไว้ชัดเจนแล้วรอบนี้ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ต่ำกว่า 52 ที่ผมเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิตเลิกเล่นนะไม่ใช่หยุดเล่นเลิกคือหันหลังเดินออกไปเลย อย่างไรก็ตามนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ยังคงรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป ระหว่างนั้นพรรคประชาธิปัตย์ได้จัดการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีเพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ปรากฏว่าองค์ประชุมล่มไป2ครั้ง ความคืบหน้าไม่ผิด 100% พิธามั่นใจปมถือหุ้นสื่อยันหลักฐานชัดพร้อมไปให้การศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อ 15 ธันวาคม 2566 ที่พรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาไต่สวนพยานบุคคลในวันที่ 20 ธันวาคมนี้กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพสสเนื่องจากการเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ITV จำกัดมหาชนว่าได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว โดยในวันนี้จะดูรายละเอียดสุดท้ายในถ้อยแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรและพร้อมขึ้นให้การไต่สวนพยานทั้งหลักฐานที่เป็นหลักฐานส่วนตัวในส่วนของผู้จัดการมรดกและหลักฐานว่า ITV ไม่ได้เป็นสื่อต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะมองเรื่องของรายได้เรื่องของใบอนุญาตที่ต้องขอในการทำสื่อจากกสทช.ซึ่งตรงนี้กสทช.ตอบกลับมาชัดเจนว่าไม่มีใบอนุญาตทำสื่อของ ITV ดังนั้นตรงนี้ก็พร้อมขึ้นให้ปากคำในฝั่งของตนและมั่นใจ 100% ว่าจะไม่ผิดทั้งนี้ แนวเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกมีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดที่ไหนก็จะใช้ส่วนนี้จะอธิบายต่อสาธารณะส่วนคดีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลที่อาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นนายพิธากล่าวว่าเอกสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนแล้ว โดยจะตรวจสอบและยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญในเร็ววันนี้และพร้อมที่จะรับการตรวจสอบทั้งวันที่ 20 และ 25 ธันวาคมซึ่งตนจะไปศาลเพื่อฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเอง ความคืบหน้าล่าสุดดับฝันประชาธิปัตย์เศรษฐาปัดตอบปรับครม.โว 314 เสียงเยอะอยู่แล้ว เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคถนนเทพรัตน์เขตบางนา นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหนักใจในเรื่องของการเมืองในปี 2567 หรือไม่ว่าส่วนตัวคิดว่าการเมืองมีเสถียรภาพพอสมควรและปัจจุบันนี้ บรรยากาศทางการเมืองตนเชื่อว่าสามารถพูดคุยและโอภาปราศัยกันได้ดีมีการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ผู้สื่อข่าวถามว่าการบริหารงานเพิ่งจะผ่านมา3เดือนทำไมมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนายกประเมินว่าจะมีการปรับครม.ในช่วงเวลาใดนายเศรษฐากล่าวว่าขอเป็นคำถามต่อไปครับ เมื่อถามว่าหลังพรรคประชาธิปัตย์ได้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เกิดกระแสข่าวว่าจะมาร่วมรัฐบาลนายเศรษฐากล่าวว่าตนไม่ไปก้าวก่ายพรรคอื่นและเขาเองก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาปัจจุบันเรามี314เสียงมันก็เยอะอยู่แล้วตรงนี้ก็ต้องให้เกียรติ ทางพรรคร่วมรัฐบาลและให้เกียรติกับทางพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเชื่อว่าการบริหารจัดการภายในของเขาอีกทั้งนายเฉลิมชัยก็เพิ่งจะเข้ามาได้ 2-3 วันเองต้องให้โอกาสเขาทำงานและบริหารพรรคไปก่อนนายเศรษฐากล่าว